กราบสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตาม แนวทางความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์ค่ะ คุณยายไร่สามศูนย์ไปเกี่ยวเข่าค่ะ คุณยายไร่เพิ่นเอากล้วย ให้เจ้าที่กินอยู่โพนค่ะ เพิ่นก็ได้จมว่าไปบอกเลขบอกเบอร์เพิ่นเนี่ยเพิ่นไปหาเขาเนาะค่ะ เพิ่นไปหาเขาย่อย ตกกลางคืนมาคุณยายไร่ฝันเห็นตัวเลขอยู่ต้นไม้ข้างโพนค่ะสามตัวในความฝันไปซื้อเลขไปพ่อผู้เฒ่ามาซื้อเลขสามตัวสิเป็นตัวใดค่ะ กลับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันค่ะ กับแนวทางความฝันของคุณยายไร่ค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณยายไร่ค่ะ
ค่ะ มื้อนี้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขคุณยายไล่เพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ
เขาเตี้ย
ค่ะ งวดวันที่ 16
หมามันไงออกลูกงอ
พฤศจิกายนเนาะค่ะ
หมามันไงออกลูกหาตัว
อืม อืม
โค้งสุดท้าย
คนทุกท่ายผมไม่ให้มาเอา
ค่ะ
หมามันไงกี่ชีที่หาหาทีมันไงวะ
อืม
โอ้
เข่าเนาะ
เข้า
แต่ว่ามันมันมันเด็กฝันเห็นหมากับมันเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ฝันเห็น
มัน
ค่ะ
หลาน
ล้างมาหาอีก
เพิ่นนำ หลานมาหา
อ้อ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันยังยังกับของที่ใจแล้วงอว่ามันเศร้างอ
ค่ะเลขฝาโลงของหลานเพิ่นเนาะค่ะนี่
ก็พาลูก
137เป็นเลข
มึงทางเกลือนั่นมึงไงเชียงใหม่มา
ฝาโลงของ คุณยายค่ะ
ก็เขาเกลือมึงไงได้ได้ทั้งสองไหม
โค้ง
อืม
ก็
สุดท้ายก็ได้
ก็ได้คือ
โต โตหมาออกลูกนั่นก็บ่ได้
ค่ะ
อั่น มาติดตามเนาะ
มือเอกออกพอดี
อืม ค่ะ ได้แต่ฝาโลง
ก็ก็พาลง
ค่ะได้แต่เลขฝาโลง
อืม
ค่ะค่ะ
ของเพิ่น 137ค่ะ
แต่ว่ามางวดนี้คุณยายก็ว่าฝันอีกเนาะ
แม่นค่ะ
ฟังก็มาหาเขาคุณงองแก่งองแข็งคุณมึงไงไป
ค่ะ
คุณยายฝันว่าจั่งใดเที่ยวนี้
ห่วยฟังกัว
ค่ะ
ฟังเห็นอันคนหลายหลายเขามาถือ
อืม
อืม เขาก็เลยนั่นคนเขาบบอกกันนะเขาอำไผอำมั่นว่าใช่ไหม
เป็น
อืม
ค่ะ
หลายบ่
หืม
คน คนหลายบ่
คนหลายเขามาถือเขาก็บบอกว่าไก่ก็งั้นก็งี้ก็
เขาบ่เว้าให้กันฟังเลย
บอก็ว่าไงแนมเห็น อืม
อืม เพิ่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อืม คนหลายอยู่
อืม
อืมบางนี่อัน
เพิ่นนั่งอยู่ไสล่ะคุณยายหลายหลายนี่
ฮะ
คนนั่น
นั่งเขานั่งอยู่ทงไห้ทงหามึงไงก็ไปเกี่ยวเขาผุนงอมึงไงอาทิค้าง
โอ้ คุณคุณยายนี่ไปหาข้าว
เออคุณยายไปหาเขาผุนน้องแก่น้องหัวยิงผุน
ค่ะ อยู่ อยู่ทางหนองหัวลิง
มึงไงก็ ก็นกไปไหว้ก็เคยเคยบอกน้องคนมักอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกลูกบอกหลานเด้อจะทีจะช่างมาหันก็บอกถืออยู่ว่าไอ้คนที่พระวันเด้
ค่ะ
ค่ะ
มันไงก็ไปให้กินข้าวหวาน
ไปเกี่ยวเขากับไปขออยู่
ขออยู่พ้นล่ะ
อยู่ป่า
ขอน้ำโพน
อืม
ป่าข้าว
ปลาเขาปลางามเคยเว่าเนาะ
อืม
มันไงก็เอาข้าวหวานให้เพิ่นกินได้กวดสุกเลย
ค่ะ
อืม
มันไงก็คือเจ๊เจ๊งอยๆว่า บอกอย่างนี้ก็ว่าสั่งยังไม่ยังก็มาฟันกี่ล่ะ
ค่ะ
มาฟันนี่อืมบางเขาก็ซื้อเขาก็ไปพ่อไผพ่อมัน อืม
ฝันเห็นผู้หญิงนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มบ่คุณยาย
ยังเป็นกลุ่มอยู่คุยกันเรื่องเลย
อืม
ผู้หนึงได้แล้วผู้หนึงมาทางได้บางเรียกมา
อืม
ค่ะ
เขาก็บ่ทันบอกไง
หนาว
อืมมันไงแนมเห็นดิ
ค่ะ
แนมเห็นเลยเขา
แต่ว่า
ค่ะ
อืม
คุณยายแนมเห็นเอง
เห็นเองแล้ว
เขาเขียนไว้ไสคุณยาย
ฮะ
เขาเขียนไว้ไสจั่งเห็น
เขาเขียนไว้ใส่ต้นไม้
โอ
มันไง้ก็พ่นพ่นมันไงบอกไงพ่นมัน
อืม
ค่ะ
ไงบอก อืมมันไงจือได้หอยพ่น
ตัวโพนที่ปรุงผักหวานเพิ่นนั่นบ่
เออ
โอ้
มันไงมึงก็ไปนั่งหันที่อ่ะ
ค่ะ
ให้เป็ดนั่งเช่าอยู่หันที่อ่ะมันไงก็ย่อไป อืมแม่เห็นเลขเป็นต้นไม้เลยเว้ย
โอ
อืม
ค่ะ
้
สี่หกห้า
สี่หกห้า
465
อืม
อันฝันนั่น
ฝันนั่นแม่เห็นต้นไม้เพิ่นบ่บอกก็ก็หมู่เขาไกลมาอะไรเนาะ
แปลว่าคุณยายนี่ไปกลางวันนี่ไปแต่งผักหวานให้เพิ่นกินอยู่โพนนั่น
โอ้
แต่ว่าโพนนั้นก็มีต้นไม้พอดี
มีห่มดีให้
บัดนี้ยามมื้อแลงมาก็มาฝันนี่เนาะคุณยาย
ลูกสาวนั่งท่า ไม่ได้ก็มาฝันแล้ว
ว้าย ค่ะ
มื้อนี้ก็บอกเพิ่นอยู่อืมบอกให้เขาความฝันอีกมันแม่นหรือบ่แม่นว่า
ค่ะ
อืม ให้มาย้ำจั่งซี้บ่คุณยาย
ให้มาย้ำเบิ่งอีกเบิ่งเป็นซั่นสิที่หลายกว่านี้ก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่างี้ก็ใกล้บาดเขาไงแล้วว่าก็เลยมาคือกัน มาสวนกันแล้วบัดนี้415
สี่หนึ่งห้า
อืม
ตัวนี้ตัวตัวนี้บ่แม่นอยู่ต้นไม้เนาะ
บ่บ่เขาก็อะไรมาคือกัน
อืม
เรื่องไม่ง่ายอย่างสี่หกห้าเรื่องนี้ต้นไม้กัน
465
แล้วมาซื้อบันทำไงแล้วมาซื้อซื้อ
อ๋อ
เออมาซื้อสี่หนึ่งห้า
ค่ะ
อ๋อ
โอ้เขากันกระเบียดกูอยู่ก้อนเขาว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ไงฟันกันสิล่ะ
เข้ากันเป๊ะ
เขากันตัวแต่ว่าน้ำพ่นไงอยู่พ่นดีๆไงบอกว่าเพิ่นพ่นดี
อืม
ค่ะ เป็นเลขอยู่โพนนี่อยู่ต้นไม้นี่
ต้นไม้ก็นี่
สี่หกห้า
เขาไก่มาเขามาซื้อนี่ซื้อเงินหาก็งั้น
ตัวนี้เป็นเป็นเขามาซื้อสี่หนึ่งห้า
เขาเออ เขามาซื้อหัวมันเขากันก็เรียกผู้ขายอยู่ก็คือว่า
ค่ะ
อืม
คุณยายถามถามเพิ่นแม่นบ่
บ่ถามแล้วเราซื้อเห็นเราซื้อเนาะ
แนมเห็น
อ๋อ
ยามเห็นเราซื้อ
อืม แนมเห็นเพิ่นซื้อ
เขาก็ว่าอุ้ยเขากันก็เรียกผู้ขายอยู่ตัวนี่ว่า
ค่ะ คุณยายคุณคุณยายนี่ไปเห็นเขากำลังซื้อเลข
เออ
อันคนที่ไปได้หลายๆนั่น
เออ คนหลายๆเนี่ยเห็นง่ายๆมาซื้อผู้เดียวแล้วเนี่ยมึงเราเขาเขียน
ค่ะ
ไม่เขียนให้เรา
อืม ตาคุณยายนี่สอดไปแนมเห็น
หัวก็เนี่ยมันก็เงาะคนคน้
โอ
มากเว้ย
ค่ะเป็น
ค่ะ
อืม
เป็นสี่หนึ่งห้า
ที่หนึ่งหา
คนมัก
ก็
ค่ะ คนมักเลขเลาว่าคุณยาย
ไปบ่ได้ก็ว่าเรียกบนหันเนาะขอแต่ที่สร้างตัวเขากินขออยากคุณยายก็บอกไปตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
หนาว
ค่ะ คุณยายบ่หนาวบ่คุณยายไปหาเขาน่ะ
ว่าก็นุ่งเสื้อสั้นๆนะฮะห้องเอา
อืม
โอ้
เนาะ
ย
นุ่งเสื้อสั้นๆ
เนาะ
กำลังก็ดีเนาะ
กำลังดี
ค่ะ
ห้องเอามือว่างตากเขายังเอาแพร่เสือขนยาวเขียนเอว
อืม
โก้ยเขาเขา
ค่ะ
สี่หกห้าเห็นอยู่ต้นไม้
ต้นไม้
ค่ะ
สี่หนึ่งห้านี่เป็นเป็นเขามาสื่อเนาะ
เขามาซื้อ
ค่ะ
คนร้ายหลาย
แต่ว่าให้คุณยายมักนี่มักตัวใดนี่
ว่ามักเบดเลย
มักเบิดทั้งสอง
มักเบดทั้งสอง เพราะว่ามันมันระยะเขาซื้อพร้อมกันนะไม่ไงก็ถึงยังต้นไม้คือกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
คืนเดียวกัน
คืนเดียว
ค่ะ
อืม
คุณยายนี่ฝันเห็นเด็กแล้วก็ไปซื้อไปซื้อพ่อกัน
อืม
อันหมวดได้หลายคนนั่นได้บ่ได้เลขบ่
บ่ได้ อีนายอีนายแล้วมาสื่อผู้เดียวเราเหลืองวน
อืมม่วนนั้นบ่ทันได้เห็น
บ่บ่เขามาหาคือกัน เขาบ่ทันเขาบ่ทันได้
แต่ว่าเพิ่นก็อำไผอำมันเพิ่นบ่ว่าจั่งใดว่าติ
ว่าอำไผอำมันบ่ทันบอกอืม
บัดตาเพิ่นซื้อคุณยายผัดไปแนมเห็น
แม่เห็นเรามันซื้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาแม่เขียนให้เรา
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีแล้วเบิดเท่านี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันเนาะคุณยายเนาะ ค่ะขอบคุณค
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
ขอบคุณ
ะสวัสดี
่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไร่เนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายไร่ค่ะ สี่หกห้าค่ะ สี่หกห้า คุณยายไร่ได้ไปเกี่ยวเขาย่อยค่ะยามกลางเว้นเนาะค่ะ ไปเกี่ยวเขาย่อย เพิ่นได้หวีกล้วยเส้นเจ้าที่ค่ะ ตกแรงมาคุณยายไร่ฝันเห็นตัวเลขค่ะ อยู่ต้นไม้ข้างโพนที่คุณยายไร่เส้นไหวเพิ่นค่ะ เห็นเลขเป็นตัวสี่หกห้าค่ะ สี่หนึ่งห้าคุณยายไร่ไปซื้อเลขพ่อกันกับผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะ เพิ่นซื้อสี่หนึ่งห้าค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังๆ กับตัวเลขของคุณยายไรสามศูนย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ.